สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องอสสอสมทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าปอก็จะมาตอบคำถามว่าเงิน 1% ที่สมาคมฌกสอสมหักไว้เอาไปใช้จ่ายในเรื่องอะไรบ้าง วันก่อนป้าปอลงคลิปไป มีเพื่อนอสสอสมของเรามาถามว่าหักตั้ง 1% เอาไปทำอะไรกัน เอาไปใช้จ่ายอะไรก็คงจะอยากรู้นะคะว่าทำไมต้องหัก ปกติแล้วหักไหมค่ะป้าปอมีคำตอบมาให้นะคะ ทางสมาคมฌกสอสมได้ดำเนินการหัก 1% มาตั้งแต่เดือนพฤษภาคม 2566 นะคะ พฤษภาคม 2566 เป็นเดือนแรกที่สมาคมหักมาจนถึงปัจจุบันเลยค่ะ อันนี้มันเป็นระเบียบของสมาคมฌาปนกิจต่างๆนะคะ ที่ต้องหักค่าใช้จ่ายไว้ในการดำเนินการสำหรับสมาคมที่มีสมาชิกเกิน 10,000 คนเขาให้หักได้ถึง 4% นะคะ แต่สมาคมฌกสอสมประชุมกันเมื่อเดือนมีนาคม 2566 เป็นการประชุมใหญ่นะคะ ก็บอกว่าสมาชิกเรามีเป็นล้านแล้วต่อไปเราจะต้องหักเงินไว้ที่สมาคมแล้วนะ ถ้าจะหัก 4% มันก็จะเยอะเกินไป กลัวว่าทายาทจะได้เงินน้อยก็เลยหักแค่ 1% นะคะ อันนี้เป็นไปตามระเบียบหรือว่ากติกาของสมาคมฌาปนกิจระดับประเทศนะคะ สมาคมเราหักแค่ 1% นะคะ ไม่ใช่ 4% หักจากเงินไหน ก็หักจากเงินฌาปนกิจที่เก็บได้เตรียมมอบให้ทายาทนะคะ สมมติเขาเก็บได้ 500,000 เขาก็จะหักไว้ 5,000 นะคะ เพราะ 1% ตามนี้นะคะ และสิ่งที่เราอยากรู้ก็คือเขาเอาไปใช้จ่ายอะไรใช่ไหมคะ ทางสมาคมก็เอาเงินนี้ไปโอนให้ศูนย์ประสานงานฌกสอสมระดับพื้นที่นะคะ นั่นก็คือสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด จะมีศูนย์ประสานงานอยู่ทุกจังหวัดนะคะ เพื่อจะดูแลอสมเป็นตัวแทนของสมาคมฌกสอสมระดับประเทศ เพื่อให้สะดวกเพื่อให้ง่ายต่อการติดต่อ เพราะว่าที่ผ่านมาหลายๆ คนก็บอกว่า โทรไปหาฌกสอสมระดับประเทศ ไม่เคยติดสักทีไม่มีใครรับแล้วจะให้เบอร์ไว้ทำไม นี่ค่ะ อันนี้เป็นวิธีการแก้ปัญหาที่สมาคมจัดให้สำหรับพี่น้องประชาชนที่เป็นสมาชิกนะคะ ไม่ใช่พี่น้องประชาชนทั่วไปนะคะ เป็นอสสเป็นอสมเป็นอสมจิตอาสาเป็นเจ้าหน้าที่ หรือใครก็ตามที่มีสิทธิ์สมัครเป็นสมาชิกฌกสอสมแล้วก็เป็นสมาชิกอยู่แล้ว ทางสมาคมก็มีศูนย์ประสานงานให้ทุกจังหวัดค่ะ เงิน 1% นี้สมาคมโอนให้เป็นค่าใช้จ่ายค่าบริหารจัดการสำหรับศูนย์ประสานงานระดับพื้นที่นะคะ ดังนั้นป้าปอก็คิดว่าศูนย์ประสานงานไหนที่มีอสมเยอะมีผู้เสียชีวิตเยอะ มีคนสมัครเป็นสมาชิกฌกสอสมเยอะ ก็น่าจะได้รับการสนับสนุนเพิ่มขึ้น จังหวัดไหนน้อยก็ได้ตามสัดส่วนนะคะ ก็คงจะกระจ่างแล้วใช่ไหมคะว่าเงิน 1% ไปใช้ทำอะไรป้าปอไม่ใช่เจ้าหน้าที่สมาคมนะคะป้าปอเพียงแค่หาข้อมูลมาตอบให้กระจ่างใจ เพราะฉะนั้นจะออกความเห็นอะไรก็ เบาๆหน่อยนะคะ แต่ว่าป้าปอยินดีที่จะเป็นกระบอกเสียงหรือว่าส่งต่อข้อความคิดเห็นของท่านในโอกาสที่สามารถที่จะส่งได้ ยังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ สำหรับวันนี้ก็ไขข้อข้องใจให้เท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ ถ้าเป็นช่อง YouTube ก็เป็นป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพ ถ้าเป็นช่องเพจก็คืออยู่ใน Facebook นะคะ พิมพ์ว่าป้าปอจ้อเรื่องอสมค่ะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ